ปริญญาพาจ้วดแล้วครับวันนี้ เอาละครับพี่น้อง หากินน้ำวัดน้ำว่าทางวัด วัดพระธาตุเรืองรองครับเราจะไปเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง ภารกิจนี้ยังไม่สำเร็จนะครับเหลืออีก น่าหนึ่งอาทิตย์ น่าจะหมด สองสามวันนี้น่าจะเหลือน้อยครับ ไปเกี่ยวข้าวครับเราจะไปเกี่ยวข้าววันนี้แต่ว่า ชม พามาชมพญานาคครับ ฮ่าฮ่า สารตลาดนาบุญครับ นาบุญบุญโอ้โหมี ช้างมีม้าเยอะแยะเลยครับวัดพระธาตุเรืองรองครับ พี่น้อง ไป วัวกระทิงครับ ไปครับมีนกฮูกเมื่อคืนออกเมื่อคืนตกใจครับเห็นนกฮูกสองสามตัวนี่ โอ้โห จวดครับจวดปริญญาพาจ้วดครับเมื่อนี้ครับเกี่ยวข้าวครับ ครับ หลังจากที่เขาตำต่อนะครับเมื่อคืนนี้ เกือบ ตำต่อครับเมื่อคืนนี้พอได้ตำครับ